เอาแล้วกระแสตีกลับเจ๊แมน หลังพูดทีเล่นทีในไลฟ์ไม่ชอบเจนนี่ เจ๊ตั๊กพูดแล้วหลังมีดราม่า กลายเป็นอีก อี พี ดังของรายการเลยทีเดียว ที่ยังคงเป็นที่พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเจ๊แมนสุราษฎร์เจ้าของร้านลูกชิ้นคั่วกระเทยที่ไปออกรายการและกลายเป็น เอ็ม วี พี จากการต่อปากต่อคำ โดยหลังจากออกอากาศก็มีรายการมากมายติดต่อให้เข้าร่วมหลายรายการ แต่ก็เมื่อไม่นานมานี้เองเจ๊แมนก็ได้มีโอกาสไปเป็นแขกรับเชิญไลฟ์สดขายของ แต่งานนี้กลับมีดราม่าร้อนเกิดขึ้น ชนิดที่ว่ายิวและเจนนี่ออกมาโพสต์เลย เมื่อในไลฟ์สดทางเจ้าของแบรนด์ดังจะถามเจ๊แมนว่ารู้จักเจนนี่ไหม ก่อนที่เจ๊แมนจะตอบกลับหยอกล้อในไลฟ์พูดทีเล่นทีแบบขำว่าเนี่ยอีกหนึ่งคนนะ และเจ๊ตั๊กก็ได้พูดต่อว่าที่ไม่ชอบ เจ๊แมนก็ได้ตอบว่าใช่ ก่อนที่ทั้งสองจะหัวเราะสนุกสนาน นอกจากนี้เจ๊ตั๊กก็ได้พูดว่าเจนนี่ดูอยู่ และเจ๊แมนก็ได้ถามแล้วว่าหนูพูดได้ไหม เจ๊ตั๊กก็ตอบกลับว่าพูดได้พูดเลย น้องก็สนิทกันอยู่แล้วไม่ได้ว่าอะไรหรอก เป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว พูดได้เลย ซึ่งต่อมาเจ๊แมนก็ได้เล่าทำนองว่าดังมาจากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ ทีนี้พอเราเห็นคือดังแต่ไม่ใช่เขา เพราะลิลลี่เป็นคนร้อง และเพิ่งมารู้ว่าเจนนี่เป็นคนแต่ง เพราะปกติไม่ได้เล่นโซเชียลอยู่แล้ว แต่เจนนี่เอามาร้องเอง เอไอเออาไปออกรายการสุดท้ายก็ร้องเอง แถมเจแมนก็กล่าวติดตลกเสริมว่าหิวแสงพร้อมกับพูดทิ้งท้ายแบบหยอกล้อด้วยว่า แต่โดยพื้นฐานก็เป็นคนไม่ชอบใครอยู่แล้ว และแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเป็นการหยอกล้อเพราะคนที่เชิญเจแมนไปออกไลฟ์ก็สนิทกับสาวเจนี่แต่งานนี้กลับกลายเป็นว่ากระแสตีกลับซะงั้น ยิ่งตอกย้ำดราม่า เมื่อทางด้านยิวฉัตรมงคลออกมาโพสต์กลาง เฟซบุ๊ก ที่มีการระบุข้อความไว้ว่า สมัยนี้การด่าคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเพื่อเอาคอนเทนต์ มันกลายเป็นเรื่องน่าชื่นชมไปแล้วหรอครับ คนที่โดนด่าเขาไม่ได้รู้สึกดีและไม่ตลกด้วยสักนิดนะครับ เกลียดกันจริงเขาไม่พูดถึงกันครับพูดจากใจเหมือนกันและยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าการกระทำและคำพูดโคตรจะน่าเกลียดเลยครับ ไม่เห็นตลกเลยสักนิด ซึ่งโพสต์ดังกล่าวคนกดไลค์เป็นหมื่นเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ ทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้น เจ๊ตั๊กรีบออกมาเคลียร์ดราม่าผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอโทษน้องเจนนี่เรื่องที่มีการพูดถึงน้องในไลฟ์จนเป็นข่าว แต่ถ้าติดตามตั๊กจะรู้ว่าตั๊กปกป้องน้องมาตลอด และเพจตั๊กไม่เคยโจมตีเจนนี่ อันนี้ก็รู้สึกไม่ดีเพราะไม่เคยคิดร้ายกับน้องและรักครอบครัวน้องมากประเด็นคือเจ๊แมนพูดว่าไม่ชอบ แม่ตั๊กไม่ชอบเจนนี่ ถ้าดูในไลฟ์จะทราบว่าไม่ได้มีการเจาะจงไปโจมตีน้อง ตัดแค่บางช่วงไป โจมตีกันเดี๋ยวตั๊กจะไลฟ์ชี้แจงนะคะ ก่อนจะทิ้งท้ายเม้นว่า แต่เจ๊แมนก็ร้องเพลงเจนนี่แล้วตั๊กก็พูดว่าน้องเจเป็นคนแต่งเพลง เลิกคุยทั้งอำเภอและพูดต่อว่าไม่ชอบเขาฟังเพลงเขาทำไม